ทั่วโลกจับตาดูท่าทีของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะครับสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเปิดสงครามการค้ารอบใหม่ ภาษีที่สหรัฐอเมริกาจะขึ้นกับสินค้าจีน และสิ่งที่จีนจะตอบโต้กับสหรัฐอเมริกา จะส่งผลกระทบกับการค้าโลกอย่างไร เดี๋ยวนี้รอฟังมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์จากทาง SCB EIC วิเคราะห์นะครับ แต่ตอนนี้ให้คุณทวีรัตน์เล่าให้ฟังก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยทั่วโลกก็จับตาดูกันอยู่นะคะเพราะจริงๆแล้วถ้าไปดูที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใกล้จะมีการเลือกตั้งแล้วค่ะประเด็นนี้จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องตามกันมากเป็นพิเศษนะคะจับตาค่ะสหรัฐกับจีนกับสงครามการค้ารอบใหม่จริงๆต้องบอกว่าสงครามการค้าไม่เคยหายไปนะคะยังคงมีอยู่เรื่อยๆแต่ว่านี่จะกลับมารุนแรงแล้วก็ครุกรุ่นกันอีกครั้งเมื่อทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นภาษีสินค้าจากจีนในรอบนี้มูลค่ากว่า 18,000 ล้านบาทถ้าคิดเป็นตัวเม็ดเงินไทยก็คือ 660,000 ล้านบาทถ้าเทียบวงเงินของรอบนี้กับรอบเมื่อครั้งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศขึ้นกำแพงภาษีของจีนถือว่าต่างกันในรอบก่อนหน้านี้ประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์รอบนี้ 18,000 ล้านดอลลาร์แม้เม็ดเงินจะต่างกันแต่ก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นประเด็นทางด้านยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็เป็นได้ดังนั้นไปดูกันหน่อยในกราฟิกแรกค่ะการที่เขาประกาศขึ้นครั้งนี้มีอุตสาหกรรมเป้าหมายเป็นอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์สำคัญหลายอุตสาหกรรมด้วยกันนะคะมาดูกันหน่อยค่ะสินค้าจีนที่สหรัฐประกาศขึ้นภาษีรอบใหม่นะคะเริ่มตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้า EV จีนเขาประกาศตัวเองอยู่แล้วค่ะว่าเขาจะเป็นผู้นำ ในด้านอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะหนึ่งในนั้นก็คือรถ EV ด้วยนะคะรถยนต์ EV ในอัตราเดิมเนี่ยอเมริกาเก็บจีนอยู่ที่ 25% อัตราใหม่ทะลุไป 4 เท่าค่ะ 102.5% ขณะที่แผงโซลาร์เซลล์นะคะแผงพลังงานแสงอาทิตย์ 25% ก็เป็น 50% ผลิตภัณฑ์เหล็กและอลูมิเนียมนะคะจาก 0.7 0 ถึง 7.5% เป็น 25% นะคะแบตเตอรี่ลิเธียมรถยนต์นะคะ 7.5% เป็น 25% นะคะแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะอันนี้แบบ non EV นะคะ 7.5% เป็น 25% ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสินค้าบางอย่างเริ่มต้นนะคะในปีนี้แต่บางตัวบางสินค้าอาจจะไปเริ่มต้นในปี 68 หรือเป็น 69 อย่างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประเภทที่ไม่ใช่รถ EV เนี่ยนะคะแล้วก็ถุงมือยางจะมีผลบังคับใช้ในปี 2569 ขณะที่อุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีการบังคับใช้ในปี 2568 ที่เหลือใช้ปีนี้หมดนะคะอย่างที่บอกไปเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ 25% ไปเป็น 50% ด้วยกันเครื่องยกขนตู้สินค้าหน้าท่านะคะไม่เคยเก็บเลย 0% เป็น 25% หลอดฉีดยาหรือเข็มฉีดยา 0% เป็น 50% อุปกรณ์ป้องกันนะคะเชื้อส่วนบุคคลหรือตัว PPE 0 ถึง 7.5% เป็น 15% อุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ถุงมือยางค่ะจาก 7.5% เป็น 25% นะคะดังนั้นเนี่ยการเพิ่มหลายตัวเนี่ยขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าเทียบมูลค่าอย่างที่เรียนกันไปกับทางด้านครั้งก่อนหน้านี้นะคะกับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถือว่าห่างกันแต่ทั้งนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะเพราะว่าการขึ้นครั้งนี้ก็ส่งสัญญาณไปยังประเทศพันธมิตรเขาเหมือนกันนะคะว่าจะทำตามหรือเปล่าอย่างเช่นทางด้านของยุโรปจีนเองก็ต้องดิ้นรนตัวเองต่อไปว่าจะทำอย่างไรรวมถึงการตอบโต้จะมีขึ้นหรือเปล่าหลายคนคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะถ้าหากว่าเราไปดูข้อมูลของสำนักสำรวจสำมะโนครัวประชากรสหรัฐค่ะในปี 2566 ดูซิว่าสหรัฐเกินดุลขาดดุลอเมริกากับจีนอย่างไรนะคะปรากฏว่าสหรัฐนำเข้าสินค้าจากจีนด้วยมูลค่า 427,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 15.68 ล้านล้านบาทแต่สหรัฐส่งออกไปจีน 148,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 5.43 ล้านล้านบาทขาดดุลกับจีนนะคะถ้าเทียบตัวเลขแบบนี้เกือบ3 เท่าและเป็นแบบนี้มาหลายทศวรรษแล้วนะคะดังนั้นประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อ่อนไหวอย่างมากสงครามการค้าค่ะรอบใหม่นี้มีนัยสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราต่อสายกันค่ะ
รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับพูดคุยกับนักเศรษฐศาสตร์จากทาง SCB EIC ครับดร.ฐิติมาชูเชิดผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐศาสตร์มหภาคศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจจาก SCB EIC ธนาคารไทยพาณิชย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเล็กคุณแอร์แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ
ครับดร.ฐิติมาประเมินสงครามการค้ารอบใหม่นี้ระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็จีนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะต้องเรียนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นจังหวะพอดีนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้ถ้าดูไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวเลขก็ออกมาเกิน 5% นะคะ ซึ่งก็ดีกว่าที่หลายๆคนคาดไว้นะคะ ถ้าดูว่าเอ้ยมันมาจากไหนนะคะ ก็เห็นว่ามันมาจากการผลิตอุตสาหกรรม แล้วก็การส่งออกที่กลับมาดีขึ้นมากนะคะ ซึ่งก็มาช่วยตัวอุปสงค์ในประเทศที่เขายังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่หรือว่าอสังหาที่ยังไม่เห็นจุดต่ำสุดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐบาลจีนด้วยนะคะ ที่พยายามที่จะใช้นโยบายเนี่ยให้ภาคการผลิตอุตสาหกรรมผู้ผลิตในประเทศเนี่ยมีการผลิต หรือเราเรียกว่า over capacity นะคะ เป็นการผลิตถึงแม้ว่าจะ margin ไม่สูงนะคะก็ยังให้เงินอุดหนุนเพื่อที่จะผลิตอยู่ทำให้มีผลผลิตออกมาเยอะนะคะ ก็ทำให้ราคาถูกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีส่วนช่วยในการสามารถส่งออกสินค้าราคาถูกออกไปได้นะคะ แล้วก็ได้ผลทำให้เศรษฐกิจจีนที่ปีที่แล้วเราดูไม่ค่อยดีเนี่ย ปีนี้กลับมาดีนะคะ แล้วแต่มันก็เป็นจังหวะนะคะที่ จีนเนี่ยก็มีนโยบายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนโยบายสนับสนุนตัว New Tree นะคะ อย่างที่เมื่อกี้คุณแอนบอกก็คือมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะคะ แผงโซล่าแล้วก็ EV แบตเตอรี่นะคะ ที่เขาก็มีความสามารถในการผลิตสูง แล้วก็ส่งออกได้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นจังหวะพอดีที่สหรัฐเนี่ยก็เหมือนกับกำลังรีวิวตัวมาตรการ ภาษีเนี่ยค่ะว่าจะปรับขึ้นจากที่ของทรัมป์ทำไว้ในขนาดไหนนะคะก็เป็นจังหวะที่เมื่อต้นปีเราก็เห็นผู้บริหารของสหรัฐระดับสูงเนี่ยไปหาจีนแล้วก็มีการเตือนเอาไว้เนี่ยถึงเวลาเนี่ยตอนนี้ไบเดนก็ออกมาประกาศว่าเขาก็จะมีการเก็บภาษีในสินค้าที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่จะอาจจะกระทบกับความมั่นคงสหรัฐนะคะก็อาจจะใช้เหตุผลทางเศรษฐกิจซึ่งพอดีเนี่ยจีนก็ใช้มาตรการนี้พอดีนะคะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยดูดีขึ้นสหรัฐก็หยิบมาเป็นข้ออ้างที่ว่ามันอาจจะกระทบกับความมั่นคงของสหรัฐได้แล้วก็อาจจะกระทบกับอุตสาหกรรมในประเทศด้วยนะคะก็เลยทำให้ มีการหยิบขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์ของการเลือกตั้งด้วยนะคะจริงๆก็ต้องมองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยค่ะก็อาจจะถูกสะดุดเหมือนกันนะคะเพราะว่าตลาดสหรัฐที่อาจจะเคยส่งออกที่คิดว่าน่าจะส่งออกได้ดีเนี่ยในกลุ่มอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะพวก EV หรือว่าพวกแบตเตอรี่โซล่า ต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะส่วนจีนเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์มาอยู่แล้วที่สหรัฐก็กดดันเรื่องของ geopolitics ขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้กระแสการส่งออกไปจีนไปสหรัฐเองเนี่ยค่ะหรือว่าส่งออกไปพันธมิตรสหรัฐเนี่ยเริ่มน้อยลงนะคะแต่ว่าจีนเนี่ยก็มีการ divert flow ของการค้าเนี่ยมาหาประเทศที่เป็นพันธมิตรกับจีนมากขึ้นหรือว่าประเทศที่เป็นกลางมากขึ้นนะคะค่ะ
อืมค่ะพูดง่ายว่าเหมือนกับจีนจะโตจะโตสหรัฐก็สกัดดาวรุ่งไปก่อนนะคะโดยเฉพาะสินค้าที่จีนบอกเขาอยากจะเป็นผู้นำทีนี้ถ้าเทียบกับครั้งก่อนหน้านี้ค่ะที่อเมริกาเนี่ยมีการประกาศสงครามการค้าในสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครั้งนี้กับครั้งก่อนถือว่ารุนแรงกว่าเดิมไหมคะในหลากหลายแง่
ค่ะต้องเรียนว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณแอนโชว์กราฟิกให้ดูค่ะตัวเลขมันดูน่าตกใจนะคะเพราะว่าขึ้นภาษีขึ้นมาแบบหลายเท่ามากบางอย่างเนี่ยขึ้นมาเป็นร้อย จาก 25 เป็น 100% นะคะอย่าง EV นะคะต้องบอกว่าอัตราเนี่ยดูน่าตกใจแต่ว่ามูลค่าเนี่ยไม่ได้สูงมากเพราะว่ามันเป็นการ add on จากรายการภาษีที่ทรัมป์เคยเก็บอยู่แล้วช่วงปี 2018-2019 นะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือว่าครั้งนี้ค่ะไบเดนก็ใช้กลยุทธ์ในการออก tariff รอบนี้ค่ะเป็นแบบ strategic ก็คือเน้นเฉพาะ สินค้าที่มันจะส่งผลกระทบกับยุทธศาสตร์ประเทศนะคะก็อย่างเห็นชัดๆว่าเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมไฟฟ้านะคะเรื่องของสินแร่แล้วก็การพึ่งพาพวก medical equipment ต่างๆที่สหรัฐพึ่งพาจีนอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าที่ไบเดนทำเนี่ยก็มีลักษณะที่ค่อยทำแบบ cautious นะคะก็คือว่าเลือก อุตสาหกรรมเลือกสินค้าเลือกอัตราภาษีที่ไม่เท่ากันนะคะก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็ดูตามความเหมาะสมนะคะว่าสหรัฐพึ่งพาอยู่เท่าไหร่นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมีลักษณะของการ phasing ก็คือจะเริ่มไม่พร้อมกันเหตุผลส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาก็ดูว่าถ้าเป็นสินค้ารายการไหนที่สหรัฐผู้บริโภคหรือผู้ผลิตสหรัฐเนี่ยพึ่งพาสินค้าจีนอยู่เยอะเนี่ยเขาก็จะให้เวลาในการปรับตัวเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับเรื่องต้นทุนหรือว่าเรื่องของ supply chain ของผู้ผลิตสหรัฐเยอะนะคะก็จะเห็นว่าลักษณะนี้ค่ะ ที่ทำเนี่ยก็ต้องการที่จะมั่นใจว่าสินค้าจีนที่รัฐบาลจีนสนับสนุนให้เงินสนับสนุนเนี่ยแล้วก็ราคาถูกเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มาดั้มตลาดสหรัฐนะคะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไบเดนก็พยายามที่จะ
ครับ
ออก Chip Act นะคะเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงในประเทศด้วยนะคะแล้วก็มี Inflation Reduction Act ที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปใช้การลงทุนอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยค่ะซึ่งถ้าหากว่าไม่ทำตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้สินค้าจีนเข้ามา flood ตลาดและแทนที่ ผู้ผลิต สหรัฐเนี่ยจะทำการลงทุนอย่างที่สอง Act ตั้งใจเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้กลายเป็นมา import สินค้าจีนแทนนะคะก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไม่เต็มที่นะคะจริงๆก็มีข้อสังเกตนะคะว่าในมาตรการที่ออกครั้งนี้เนี่ยค่ะ อย่างแรกนะคะผลกระทบต่ออุตสาหกรรม EV เนี่ยคิดว่าอาจจะยังไม่ได้มีผลกระทบรวดเร็วแล้วก็ มีผลกระทบต่อผู้บริโภคสหรัฐมากนักนะคะเพราะว่าจริงๆถ้าไปดูเนี่ยค่ะปีที่แล้วเนี่ย รถนำเข้า EV รถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยมี300กว่าคันเองนะคะเหตุผลเพราะว่าสหรัฐก็เข้มมากเพราะว่ามีความกังวลเรื่องของ Data กับ Cyber Security Risk นะคะที่ กังวลว่ารถไฟฟ้าจีนเนี่ยจะมีการมีพวก Internet Connection อะไรที่จะเป็นความเสี่ยงต่อเรื่อง Data ที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงได้ก็เลยทำให้ไม่ค่อยปล่อยให้มีการนำเข้าตรงนี้ได้เยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะกระทบเยอะคือเรื่องของแบตเตอรี่นะคะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าดูจริงตอนนี้ผู้บริโภคสหรัฐเนี่ย
ครับ
import เข้ามาเนี่ยประมาณ 70% ค่อนข้างสูงนะคะที่แล้วก็อาจจะมีผลทันทีในส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมีผลตอนปี 2026 นะคะก็จะเห็นว่าก็จะทอดเวลาไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าพอไบเดนออกมาอย่างนี้ค่ะทรัมป์เนี่ยก็ออกมาบลัฟเหมือนกันนะคะว่า เขาก็อาจจะสามารถเก็บภาษีลด EV เนี่ยเพิ่มเป็น 200% ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะรวมไปถึงเก็บ ภาษีของ สินค้าจีนที่ไปอาศัยทางผ่านจากประเทศอื่นเข้ามาได้ด้วยนะคะก็เป็นการขู่มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับดร.จิติมาครับทีนี้มองกลับมาสั้นๆสักนิดหนึ่งสิครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยการค้าของไทยมองเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็จากนี้ต่อไปต้องจับตาดูอะไรต่อกับเรื่องนี้บ้างครับ
ค่ะต้องเรียนว่าสำหรับไทยเนี่ยค่ะเราก็ได้รับผลกระทบนะคะในแง่ที่ว่าภาพใหญ่เนี่ยถ้าเศรษฐกิจ โลกมันได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนในเรื่องของ geopolitics ที่มันตึงเครียดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีการทำมาตรการการค้ากีดกันสองฝั่งกันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเนี่ยก็อาจจะโดนหางเลขด้วยนะคะมีส่วนหนึ่งที่ไทยอาจจะได้ประโยชน์นะคะในแง่ที่ว่าสหรัฐเนี่ยถ้าไม่ import จากจีนนะคะถ้ามันเป็นสินค้าที่เขาสามารถ import จากแล้วไทยมีขายเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมา import จากประเทศไทยหรือว่าประเทศที่เป็นพันธมิตรสหรัฐมากขึ้นนะคะก็คือลดการค้ากับจีนคนอื่นก็ค้าขายกับสหรัฐได้มากขึ้นนะคะไทยก็อาจจะได้ส่วนนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยค่ะต้องบอกว่าไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นประเทศหนึ่งที่จีนเนี่ยเมื่อส่งออกไปสหรัฐไม่ได้นะคะในสินค้าที่ถูกกีดกันเนี่ยก็จะอาจจะมาหันมาขายใน ในตลาดที่มี potential ที่จะขายได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งอาเซียนเนี่ยก็เป็นตลาดหนึ่งที่การเติบโตค่อนข้างสูงนะคะ ก็อาจจะทำให้จีนเนี่ยหันมาขายตลาดเรามากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็โดนอยู่แล้วนะคะ พวกอุตสาหกรรมเหล็กเม็ดพลาสติก เสื้อผ้าสิ่งทอหรือว่าสินค้าที่ใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนเนี่ยเราเห็นว่ามันฟลักเข้ามาในไทยมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในระยะมองไปยาวๆค่ะ ก็อาจจะเห็นเรื่องของ diversion ของการค้าและการลงทุนนะคะ ที่ผู้ผลิตจีนเองหรือว่าผู้ผลิตต่างชาติในจีนเนี่ยก็ต้องเริ่มมองหานะคะ มองหาทางเลือกใหม่ๆในการผลิตเพื่อส่งออกนะคะ ซึ่งไทยเนี่ยก็อาจจะเป็น choice นั้นได้ในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุตสาหกรรมอื่นๆที่ไทยเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันที่จะเข้าไปอยู่ใน supply chain ใหม่ได้ค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณดร.ธิติมานะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับดร.ธิติมาชูเชิดครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจมหภาคศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจจาก SCB EIC ธนาคารไทยพาณิชย์ครับมองว่าแม้รายสินค้ารวมถึงอัตราภาษีที่สหรัฐอเมริกาเก็บจากจีนจะดูสูงก็ตามแต่ว่าผลกระทบในเชิงมูลค่าอาจจะมีไม่มากนะครับน่าคิดต่อว่าเป็นอย่างไรถ้าในระยะยาวก็เป็นไปได้ครับที่โอกาสที่ไทยจะส่งสินค้าไปขายที่สหรัฐอเมริกาในบางกลุ่มมากขึ้นแต่ว่าก็จะมีสินค้าราคาถูกสินค้าที่เขาทำต้นทุนได้ดีกว่าจากจีนทะลักเข้ามาไทยมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของสมดุลระหว่างห่วงโซ่อุปทานก็ยังเป็นเรื่องสำคัญกับโจทย์อุตสาหกรรมไทยเราครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ